ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แฟนหงเฮสื่อดังยันโมซาลาห์ต่อสัญญาลิเวอร์พูลก่อนสิ้นปี มาก้าสื่อดังในประเทศสเปนรายงานว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เตรียมจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลก่อนหมดปี 2024 หลังการเจรจากับนักเตะมีความคืบหน้าอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาสำหรับสัญญาปัจจุบันของสตาร์กองหน้าทีมชาติอียิปต์จะหมดลงในวันที่ 30 มิถุนายนปี 2025 และการเจรจาขยายสัญญาฉบับใหม่ยังไม่มีความคืบหน้า ในขณะเดียวกันบังโมแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการฝากอนาคตเอาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์แต่เรื่องทั้งหมดต้องขึ้นอยู่กับต้นสังกัดเท่านั้นด้วยสถานการณ์ที่ยังไม่แน่นอนทำให้เกิดกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าซาลาห์เตรียมเก็บข้าวของออกจากลิเวอร์พูลโดยมีทีมในศึกซาอุดิโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียพร้อมที่จะทุ่มเงินค่าเหนื่อยมหาศาลเพื่อยั่วใจนักเตะอย่างไรก็ตามสื่อชั้นนำในแดนกระทิงดุรายงานว่าตอนนี้สถานการณ์ต่างๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยซาลาห์ใกล้จะขยายสัญญาฉบับใหม่กับเดอะเรดอีกหนึ่งฤดูกาลและจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนทางนี้นอกจากโมซาลาห์แล้วลิเวอร์พูลกำลังเดินเครื่องเต็มสูบเพื่อโน้มน้าวให้เฟอร์กิลฟานไดค์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนขยายสัญญาฉบับใหม่แทนของเดิมที่จะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ ใครคือคนรู้ใจรวมสถิติโมซาลาห์แอสซิสต์ให้ลิเวอร์พูล 3 คนรู้ใจมีใครบ้าง 100 ครั้งเกิดขึ้นในรายการไหนรวมสถิติโมซาลาห์จัดแอสซิสต์ให้ลิเวอร์พูลตั้งแต่ย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี 2017 โมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกคนเก่งลิเวอร์พูลสร้างสถิติทำแอสซิสต์ให้หงแดงในทุกรายการถึงหลัก 100 ครั้งได้เป็นที่เรียบร้อยจากเกมที่เปิดแอนฟิลด์เสมอฟูแล่ม 2-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาแอสซิสต์ของซาลาห์เกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีก 77 ครั้ง โดยนักเตะลิเวอร์พูลมีแค่สตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันทีมเท่านั้นที่ทำได้มากกว่าที่ 92 ครั้ง สถิติการทำแอสซิสต์ของซาลาห์ในทุกรายการที่ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล รายการพรีเมียร์ลีก 265 เกม 77 แอสซิสต์แชมเปี้ยนลีก 70 เกม 17 แอสซิสต์ FA คัพ 12 เกม 1 แอสซิสต์ยูโรปาลีก 9 เกม 3 แอสซิสต์คอมมูนิตี้ชิลด์ 3 เกม 1 แอสซิสต์สโมสรโลก 2 เกม 1 แอสซิสต์ 7 อันดับนักเตะลิเวอร์พูลที่ทำแอสซิสต์มากสุดตั้งแต่ฤดูกาล 1945 ถึง 1946 1 เคนนี่ดันกริช 172 2 สตีเวนเจอราร์ด 145 3 บิลลี่ลิดเดล 132 4 เอียนคาราแกน 130 5 อลันอาคอต 111 6 เอียนเซนจอน 103 7 โมซาลาห์ 100 ในเกมเสมอฟูแล่มนั้นซาลาห์จะให้โคดี้กักโปกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทำประตูโดยในบรรดานักเตะลิเวอร์พูลมีแค่โรเบโต ฟีมิโนกับซาดิโอมาเน่เท่านั้นที่บังโมแอสซิสต์ให้มากกว่า 3 อันดับนักเตะคนรู้ใจที่ซาลาห์แอสซิสต์ให้มากสุดในทีมลิเวอร์พูล 1 ซาดิโอมาเน่ 17 2 โรเบโต ฟีมิโน 14 3 โคดี้กักโป 8 รับมือให้ได้ฟานไดเตือนลิเวอร์พูลเกมเยอะอาจส่งผลกับฟอร์ม เฟอร์กิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมลิเวอร์พูลยอมรับปัจจุบันมีโปรแกรมลงเล่นเยอะมากและมีโอกาสที่จะส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายรวมทั้งอาจนำไปสู่อาการบาดเจ็บซึ่งมีผลต่อฟอร์มการเล่นของทีม ทัพหงแดงฟอร์มสะดุดในลีก2เกมติดต่อกันโดยทำได้เพียงเสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและฟูแล่มแม้พวกเขาจะยังคงยึดตำแหน่งจ่าฝูงด้วยการมี36คะแนนและห่างจากเชลซีแค่2แต้มเท่านั้นแต่ยังดีที่ลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่า1เกมฟานไดยอมรับว่าตอนนี้โปรแกรมการแข่งขันเยอะมากและอาจส่งผลต่อสภาพร่างกายรวมทั้งอาการบาดเจ็บด้วยมีเกมเยอะมากและอาการบาดเจ็บก็อาจเกิดขึ้นนั่นสามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพการเล่นของทีมได้เลย สิ่งที่ทุกทีมต้องเจอก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บและการเล่นที่ขาดความสม่ำเสมอพร้อมขึ้นขึ้นลงลงเราเคยอยู่ตรงจุดนั้นเช่นกันและมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะหลุดจากสถานการณ์นั้นผมไม่ได้พูดเกี่ยวกับกรณีของแมนซิตี้เพราะผมไม่ได้โฟกัสไปที่พวกเขาแต่ผมรู้ว่ามันยากลำบากแค่ไหนที่จะผ่านจุดนี้ และหวังว่าเราจะไม่ต้องผ่านเรื่องแบบนี้อีกแน่นอนว่าเราต้องเจอกับปัญหาบาดเจ็บเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเพราะมีเกมเยอะหรือไม่คุณไม่มีทางรู้เห็นได้ชัดว่ามันมีส่วนสำคัญเพราะคุณต้องใช้ร่างกายเยอะมากไม่ใช่แค่การลงเล่นเท่านั้นแต่ยังมีการเดินทางการขึ้นเครื่องบินไปรอบโลกด้วยแต่นี่คือเกมฟุตบอลซีซั่น 2024-2025 ดังนั้นคุณต้องรับมือกับเรื่องนี้ให้ได้ปรากหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ระบุ ฮาวิเอลเลียตกองกลางร่างเล็กของลิเวอร์พูลชื่นชมความมุ่งมั่นและการต่อสู้ในเกมไล่ตีเสมอฟูแล่ม 2-2 แม้เหลือ 10 คนตั้งแต่ครึ่งแรก เอลเลียตซึ่งลงมาเป็นตัวสำรองกล่าวว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากเลยนะในวงการฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเป็นอีกครั้งที่เราแสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่จะไม่ยกธงขาวภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากทั้งทีมและสนามแห่งนี้เราเป็นเนื้อเดียวกันเรายืนหยัดเราน่าจะชนะด้วยซ้ำแต่ผลเสมอก็ดีกว่าแพ้นะเราอยากได้3แต้มแต่เราก็ต้อง move on แล้วก็ทำงานกันต่อไป ไม่เข้ากฎอดีตเป่าชี้ตัดสินพลาดให้แดงโรโบเดอร์มอตกาลาเกอร์อดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกยืนยันแอนดรูโรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลไม่ควรโดนใบแดงเกมเปิดรังเสมอฟูแล่ม 2-2 เพราะจังหวะฟาวใส่แฮร์รี่วิลสันยังไม่ถึงขั้นเป็นการขัดขวางทำประตูแบบชัดเจนหงแดงเล่นในบ้านโดนนำก่อนจากนั้นไม่นานสถานการณ์แย่ไปอีกเมื่อโรเบิร์ตสันจับบอลลั่นหน้าเขตโทษตัวเองโดนวิลสันเข้าแย่งจนสกัดขาเสียฟาวโทนี่แฮริงตันเป่าในสนามปรึกษา VAR ซึ่งมีสจวตแอดเวลควบคุมอยู่ก่อนให้ใบแดงแก่โรเบิร์ตสันเพราะมองว่าเป็นการขัดขวางโอกาสทำประตูอย่างชัดเจน หลังเกมวันเสาร์จบลงทีมงานผู้ตัดสินโดนวิจารณ์กรณีไม่ยอมให้ใบแดงแก่ผู้เล่นฟูแล่มทั้งอันเดสเปเรล่าคนทำประตูรวมไปถึงอิซาดิยอปที่ยกเท้าสูงตั้งแต่นาทีที่1ใส่โรเบิร์ตสัน กาลเกอร์ผู้แขวนนกหวีดไปเมื่อปี 2007 จัดรายการวิเคราะห์คำตัดสินปัญหาประจำสัปดาห์มองเห็นความผิดพลาดที่มากกว่านั้นตอนเห็นจังหวะนี้ในเกมผมคิดว่ามันไม่ใช่ใบแดงผมมีโอกาสได้ดูภาพช้าอีกหลายครั้งและยังคงคิดแบบนั้นโรเบิร์ตสันไม่รู้ตัวว่าคู่แข่งวิ่งเข้าหาเขาจับลูกไม่อยู่และวิลสันเข้าจิ้มบอลคำถามก็คือวิลสันได้ครองบอลหรือยังไม่เลย วิลสันกำลังจะได้ครองบอลหรือไม่มันเป็นไปได้ยากมากเพราะผู้เล่นของลิเวอร์พูลจะเข้าถึงพื้นที่ตรงนั้นก่อนวิลสันเคลื่อนไหวเข้าหาปากประตูหรือไม่ไม่อีกเช่นกันดังนั้นมันมีตัวแปรมากเกินกว่าจะเป็นจังหวะขัดขวางการทำประตูอย่างชัดเจนต่อจากนั้นราอูล คิมิเนสได้ยิงแล้วและผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหลังจากฟาน ไดค์เคลียร์บอลทิ้งซึ่งมันก็ยิ่งเพิ่มความสับสนเข้าไปอีกการให้ใบเหลืองจะเป็นคำตัดสินที่น่าพอใจมากกว่าหากคิดว่าเป็นใบแดงผู้ตัดสินในสนามควรเป่านกหวีดตั้งแต่แรกเพื่อเข้าควบคุมสถานการณ์หากทำแบบนั้นทุกคนจะสามารถยอมรับได้คริส FT รายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้แก่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนและเอเย่นของเขาไปแล้วในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแหล่งข่าวยืนยันแล้วตัวแทนของอเล็กซานเดอร์โนได้มีการติดต่อกับเรอัลมาดริดอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาตามข้อมูลจากแหล่งข่าวในสเปนเปิดเผยว่าสัญญาฉบับใหม่ล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเสนอให้กับเทรนต์เป็นระยะเวลา 4 ปีจนถึงเดือนมิถุนายน 2029 พร้อมตัวเลือกในการขยายสัญญาออกไปอีก 1 ปีคือเดือนมิถุนายนปี 2030 พร้อมค่าเหนื่อยที่คาดว่าจะได้รับมากกว่า 18 ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลเลยทีเดียวแต่จนถึงตอนนี้เทรนต์อาร์โนยังไม่ได้ตัดสินใจอย่างแน่ชัดเกี่ยวกับอนาคตของเขาเรอัลมาดริดยังคงติดต่ออย่างต่อเนื่องเพื่อยืนยันว่าพวกเขากำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอสัญญาในเดือนมกราคมนี้และตอนนี้ข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ของลิเวอร์พูลก็อยู่บนโต๊ะเช่นกัน เทรนต์น่าจะรอดูข้อเสนออย่างเป็นทางการจากเรอัลมาดริดก่อนในเดือนมกราคมนี้แต่ไม่ได้จะย้ายทีมในเดือนนี้นะครับแค่ดูข้อเสนอนี้เฉยๆก่อนจะทำการตัดสินใจว่าจะเอายังไงเกี่ยวกับอนาคตของเขาจากนั้น แจ็ค ลาสบี้จาก This is Anfield รายงานว่าแอนโทนี โรบินสันแบ็กซ้ายฟูแล่มที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลในเวลานี้หลังจากที่ผ่านมานั้นไม่น่าเป็นไปได้ที่ทีมหงส์แดงจะคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมเนื่องด้วยอายุของเขานั้นเกินมาตรฐานที่ทางสโมสรตั้งเอาไว้ส่วนผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่คาดว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอยู่นั่นก็น่าจะเป็นมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายวัย 28 ปีของบอร์นมัธรายานไอนูรีแบ็กซ้ายวัย 23 ปีของวูฟแฮมตันเจเรลฮาโตแบ็กซ้ายวัย 18 ปีของอาแจ็คซึ่งทั้ง 3 คนนี้เป็นผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่สโมสรลิเวอร์พูลกำลังเฝ้าติดตามและดูการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาตลอดจากที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ ลิเวอร์พูลเอ็กโคเชื่อว่าการกลับมาของเดียโก้โชต้าจะเป็นกุญแจสำคัญให้กับทีมลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สู้ศึกต่อไปได้หลังจากนี้ศูนย์หน้าทีมชาติโปรตุเกสวัย 28 ปีกลับมาลงสนามให้กับทีมหงส์แดงได้แล้วในเกมที่เสมอกับฟูแล่ม 2-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแม้จะอยู่ในสนามเพียงไม่กี่นาทีแต่เขาสร้างผลกระทบให้กับทีมได้อย่างมากเลยทีเดียว โชต้าลงเล่นไปเพียงแค่ 11 นาทียิงประตู 1 ประตูและเลี้ยงบอลสำเร็จ 3 ครั้งจากความพยายามทั้งหมด 3 ครั้งแบบ 100% เลย เขาสัมผัสบอล 22 ครั้งจ่ายบอลสำเร็จ 13 ครั้งรวมทั้งจ่ายบอลแบบสำคัญไป 10 ครั้งโดยมีอัตราความแม่นยำในการจ่ายบอล 77% โชต้าชนะการดวลบนพื้น 4 ครั้งจาก 6 ครั้งและชนะการดวลกลางอากาศ 2 ครั้งจาก 2 ครั้งการกลับมาของโชต้าในครั้งนี้หากว่าอาร์เนอร์สามารถทำให้เขาไม่บาดเจ็บอีกได้นั่นจะทำให้แนวรุกของทีมลิเวอร์พูลจะแตกต่างออกไปจากนี้เลยทีเดียว ถ้าเรื่องเทคนิคและความเฉียบคมในการยิงประตูยังไงยังไงโชต้าก็เป็นอันดับหนึ่งในทีมแน่ๆอัตราการเปลี่ยนจากโอกาสเป็นประตูดีกว่าซาลาห์อีกด้วยแต่ปัญหาคือเขาเจ็บบ่อยและมักที่จะใช้คำว่าดวงซวยได้เลยจริงๆในการบาดเจ็บแต่ละครั้งมักที่จะเกิดจากการปะทะและถูกคู่แข่งทำฟาวล์ใส่เสมอถ้าหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บได้เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะไม่ต้องกังวลเรื่องการทำประตูต่อไปแน่ๆครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ